ถ่ายพี่น้องเบิ่งกันนะพ่อสถิตคนเดิม
อยู่นี่ล่ะบ่ไปหนีไปไสมาไสดอก อยู่นำ
ฉาบปูนแบบนี้เขาเรียกว่าฉาบปูนแบบสามมือบ่พ่อติด
แม่น
สามมือแล้วหรือสามมือพัง
สามมื้อแล้ว
<laughs> นึกว่าสามมือพัง
สูตรสามมื้อแล้ว
สุดยอดครับ อย่างวันเมื่อก่อนนี่ตกตายเลยครับมันมึน <laughs> มันเรียบหลายพูดครับมันเรียบ มื้อนี้สิพาเบิ่งบรรยากาศการฉาบปูนครับผม โดยสร้าง ฝีมือดีครับ อันหันหน้ามากันนะสร้างผู้ใดนี่
อัน
พอ
ผู้เก่าล่ะครับ
โอ้พ่อสถิตคนเดิม
บ่หนีไปไสหรอกครับ
<laughs> ทายพี่น้องเบิ่งกันนะพ่อสถิตคนเดิม
อยู่นี่ล่ะบ่ไปหนีไปไสมาไสหรอก อยู่นำ
ฉาบปูนแบบนี้เขาเรียกว่าฉาบปูนแบบสามมือบ่พ่อติด
แม่น
สามมือแล้วหรือสามมือพัง
สามมื้อแล้ว
<laughs> นึกว่าสามมือพัง <laughs> นึกว่าสามมือพัง
สูตรสามมื้อแล้ว บ่มีการพังครับ
เอาน้ำซีใส่ก่อนบ่ครับ
น้ำให้มันเปียกมันยังอม
ให้มันเปียกก่อนโอ้
ปูน
ครับ อันนี้เฮ็ดแบบสร้างแบบบ้านๆเลยครับผมกันแล้วคือกันครับ
เที่ยว
มาเบิ่งขางนี่ครับนี่เพิ่นเฮ็ดแล้วแล้วเบิ่งนี่
ที่เรา
มาเบิ่งขางที่เพิ่นเฮ็ดแล้วครับผมนี่ครับผม
ความ แม่น
นี่ครับ สุดยอดครับ อย่างวันเมื่อก่อนนี่ตกตายเลยครับมันมึน <laughs> มันเรียบหลายพูดครับมันเรียบ โดย ห้องน้ำบ่มีเสาครับผม อันนี้ก็ค้ำแล้วครับ ค้ำแล้วเพิ่นก็เฮ็ดสามปูนเบิดครับ
สิเบิดแล้วนี่ เบิดปูนนี่
เบิดปูนกับเสาดอกครับค้ำแล้วเบิ่งตะเวนครับผมเบิ่งตะเวน คุณครับตะเวนตกดินแล้วครับ เห็นแต่แสงริบลีริบลีครับ ดอกสะแบงเคยหอมเคยขาว เหลียวสิบ่เห็นเหลียวสิบ่เห็นดอกสะแบงแล้วครับนั่นครับมันมืด มันมืดแล้วครับผม ก็คง สิเมิดปูนแล้วก็คงเศร้าครับผม มันมืดแล้วเนาะ นี่ มาเบิ่งทีมไทยทีมทวนครับ ไปฝึกวิทยายุทธมาจากสำนักใดก่อนพ่อติด
มาจากอาจารย์หน่วย
อาจารย์หน่วยโอ้มีศิษย์มีครูตัวนี้
เป็นผู้เชี่ยวชาญ
ศิษย์มีครูอาจารย์หน่วย โอ้
ต่างระดับ
บ่แม่นสร้างบ่มีครูเด้ศิษย์มีครู
มีครูครับ คุณครูบาอาจารย์
มีครูมีครูมีกันแท้หน้าบ่พ่อติด
น้ำกลุ่มน้ำเหลี่ยมเด้
ครูกับกันแท้หน้าเดียวกันบ่
อ กันเที่ยหน้าต้องเอาจูบแก้ว
โอ้ โอ้เป็นยังไงคือว่าอาจูแก้ว โอ้โอ้โอ้กันแท้หน้ามันงัว
<laughs> เอาจูบแก้วครับ
อันส่วนของงัวครับผมก็เอิ้นคันแท้หน้าส่วนใดของมันครับพ่อติด
ส่วนนั้นคันเที่ยหน้าแบบเข้าขามันเป็นอุลูดจูแก้วแสบคือหยัง
โอ้ <laughs> อันแท้น่าจูแก้วติ
เฮ็ดก้อยเด้อ แม่น
พอเราฉาบแล้วเขาก็ อันเขาเอิ้นปาดปูนที่พ่อทิศบัดนี้
แม่น
เอาฟองน้ำครับ ฟองน้ำมาลูบเดี๋ยวผมสิลูบให้เบิ่งเป็นตัวอย่างคร่าวๆครับ นี่ครับฟองน้ำ ฟองน้ำต้องไหมครับอันนี้มันขาดแล้วครับนี่ ของดี ต้องไม่ไหม <laughs> ของดีกับไม่แล้วเนาะหมายถึงว่าคันอยากให้ดีต้องเอาไม่ไหมครับ นี่มาใส่กับเกียงแบบนี้ นี่ครับ จุ่มน้ำก่อนครับนี่จุ่มน้ำก่อนบิดมันมาด บิดมันมาด จุ่มน้ำครับ ปึ๊บหล่มปูดลงไป บิดมันมาดครับ เอามาใส่กับเกียงครับ คราวนี้ รูปครับผมเดี๋ยวให้มันกามจังหน่อยกันเขาจังรูปแต่ว่านี่ผมรูปให้เบิ้งเป็นตัวอย่าง รูปครับ รูปมันก็จะออกสิครับนี่เห็นปะเรียบปึ๊บ เรียบปึ๊บเขาก็ปิด ห้อยอันตาหมด มันจะมีห้อยตาหมดกันเขารูปมันก็จะปิดห้อยตาหมดครับโอ้เห็นมันกามจังหน่อยกันเดี๋ยวผมถ่ายเบิ้ง <laughs> ตอนนี้มันสิคูของเพิ่นเดี๋ยวเพิ่นสิจมครับ <laughs> เพิ่นยังเฮ็ดยากเฮ็ดซ่าอยู่ <laughs> ให้มันกามจังหน่อยครับผม มาเบิ่งลีลาการปาดปูนครับลีลาการฉาบปูนครับผม ปึ๊บ ปึ๊ดพ่วนบุ้ยจากล่างขึ้นบนครับปึ๊ดพ่วนสุดเกียงมับ ปึ๊บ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  ปึ๊บบุ้ยสุดยอดเลยครับพ่วน
แป๊บเดียวครับ
ใครอยู่ครับเพิ่นบ่มีเมีย คันมีเมียนี่กลับไปบ้าน <laughs> เมียจม <laughs> ปวดแอวครับเฮ็ดท่านี้ผมว่ามันมีแต่ปวดแอวแหละครับท่านี้ <laughs> ก้มเงยก้มเงยนี่
อยู่ผู้เดียวเด้บ่มีผู้จมให้หรอก
<laughs> กันมันมีเมียนี่มันจังอยู่ปวดแอว ปึ๊บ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 นานสุดมาบ มองได้บ่ตัวเฮาก็
ไปเปิดไหม
จังโปะอีกครับ
แม่น เพราะว่าด้านแรกให้มันจับก่อน
ปึ๊บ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  โอ้ยอย่าลืมหาถาดห้องทั้งรางน้ำด้วยครับผมกับผู้ใดเฮ็ดตามนี่ มันสิ ประหยัดปูนเขาได้หลายครับมันเหี่ยลงหันเนาะก็ เคลียร์ขึ้นมาไหมครับนั่นเห็นปะ นั่น
โอ้งาม
มันเป็นปูนเหลวมันก็อยากเคลียร์แน่คูแน่แหละครับต้องหาแนวห้องเนี่ยครับ
ธรรมดา
ผสมปูนนี่เหลวๆจังน้อยนะครับคันบ่เหลวมันบ่ค่อยจับเด้ มันปาดยากเห็นบ่พระอาทิตย์
แม่น ปูนให้มัน เดี๋ยวได้สากกึบมันยัง
ปึ๊บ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 โบยสุดยอดแล้วครับ ผู้อ่าน อันนี้ได้ใช้วิชาสนลงบ่นี่
ใช่อยู่
วิชาหยังวิชาหยัง
เชิญลงเงินทำความสะอาด
โอ้ โอ้ไปเห็นตัวอย่างแม่บ้าน
แม่น
เอามาดัดแปลง
เอาไปมาเลยเป็นมวย
เสือหลวงนี่เพิ่นสิมีแบบตัวอย่างเลยเนาะ
แม่น
จังน้อยก็ไปเบิ่งไก่ตีกันบ่ไก่จิกไก่จิกอันนี้หยังก่อ
สู่งูเห่าบ่ได้มันเป็นเพราะหยัง
เออสูงว่าเฮาบ่ได้ไปเบิ่งไก่จิกอัน
สู่ เล็บ
แม่งขี้เข็บขี้เข็บ
แม่น เลยเอามา
หนังเรื่องหยังก็คือนั่น
ไอ้
ไอ้หนุ่มหมัดเมาภาคใด
หนุ่มมันเมา เบิ่ง
พอทีเพิ่นเฮ็ดงานเพิ่นมักมีข้อเปรียบเทียบนะครับเพิ่นมักสิเอา
งูเห่า
ตัวอย่างเสือหลง <laughs> ตัวอย่างเสือหลงมาใส่ได้เพิ่น ก็แม่นเด็กน้อยสมัยก่อนเขาเอิ้นว่าบ้าพลังกันวะ
คือว่ามันอัน
<laughs>
วีซ่าบวกมันมีส่วนในด้านจิตใจครับ
โอ้มีส่วนด้านจิตใจ
เออเฮา
ศิษย์มีครูศิษย์มีครู
เฮ็ด แม่น
ศิษย์มีครู
พลังเฮาก็ เฮ็ดไปจืด คันมันบ่นั่นเฮาก็สมอยู่คุใหม่
โอ้คันบ่ค่อยเข้าเฮาก็คนอยู่คุแม่นบ่ครับ
แม่น ตีอยู่คุได้ ให้มัน
คันบ่ค่อยเข้าปูนบ่ค่อยเข้าผสมอยู่คุครับ
จากส่วน แม่น
ให้มันเข้ากันอยู่คุนี่ตำราเพิ่น บางเที่ยผู้ผสมอยู่กระบะบ่ค่อยเข้าครับ
อืม
ก็มาคนอยู่คุอีกเทื่อนึงครับผมคนปูนคนปูน อธิบายให้พี่น้องชาว YouTube เฮาได้เข้าใจนะครับ ก็เบิ่งเอาสาระเบิ่งเอาฮาเอามวลไปแหละครับผม บ่ได้สาระเอาเป็นฮาเป็นมวลไป <laughs> บ่ประดิษฐ์
แม่น
ชีวิตอย่าไปเครียดอย่าไปซีเรียส อยู่ไม่เกิน100 ปีบ่พอทิต
แม่น
100 ปีก็ส่วนน้อย
มีความสุขกับมีตอนมีชีวิตล่ะครับ
มีความสุขไปมือๆมีความสุขตอนมีชีวิต
อันใดก็ได้
ตายแล้วก็หมดนะครับไม่รู้จะสุขตรงไหนแล้วครับ
เบิดครับ
ได้กินได้อยาก
ได้แซ่บได้นัว
กับตอนได้แซ่บได้นัวกับตอนมีชีวิตนี่แหละครับ
แม่น ต้อง
<laughs>
เฮ็ดให้ชีวิตมีความหมายครับ
โอ้ยเว้าหลาย อันแนวบ่เคยตายเนาะ ตัวกันไป ถามผู้เพิ่นตายเนี่ยฮะเพิ่นม่วนกับเฮาก็มี <laughs> สิไปถามไผละทิศปฏิว่า <laughs> ตายแล้วบ่เห็นกลับมาบอกจักคนติ ก็สิไปดีอยู่ตัวผู้ใดไปแล้วก็ไปมิดไปมีเนาะ แม่นบ่พ่อทิศ
เบอร์โทรศัพท์เขาให้อยู่
โอ้เห็นบ่โทรมาจักเที่ย
บ่เห็นโทรมาจักเที่ย
ก็สิแม่นลืมกันตัวเนาะ ได้ดิบได้ดีลืมกันตัว
เออ สงสัย ลืมอันแล้ว ลืมก็ลืมเลยซะ
<laughs>
บ่ต้องโทรก็บ่ต้องโทรมาดอก
เอากันหาเพิ่นบ่โทรหาเพิ่นมาแบบโตเป็นๆเฮ็ดจั่งใดพ่อติด
บ่เป็นหยังครับ
บ่เป็นหยังขอเลขพร้อมติ
ก็สิถามไทยขอ เลขขอเบอร์ผู้มีหูแก้วตาทิพย์ไปโลกอันนั้นแล้ว
บ่ แม่นบ่น้อ ได้ยินข่าวว่ามื้อนั้นไปหาอั่นไต่หนูคือ แล่นป่าขาดอยู่เนาะ
โอ้ย เอาบักใหญ่เลยเด้นั่น
เสียงหยังเสียงหยังสรุปเสียงหยังปกติเสียงหยังมื้อนั้น
บ่ฮู้ว่า เจ้าของหนองเพิ่นตาย
โอ้เจ้าของน้องเพิ่นตายบ่
บ่ฮู้ว่าเจ้าของหนองเพิ่นตาย
อืม
มื้อรุ่นนั่นจังฮู้ว่าโอ้ย
เอ้าตายโดนไป
ตายมื้อนั่นล่ะ
ตายมื้อเจ้าไปนั่น
มื้อว่าท่านสิไปป่ามื้ออื่น
เอาติ
แม่น
โอ้
เพิ่นก็
โอ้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 
สิไปเยี่ยมน้องเพิ่นตัว
โอ้มันเหตุการณ์ใดเว้าสู่อั่นชาว YouTube ฟังน่ะพ่อติด
ตีบึ้ม บึ้มเนี่ยครับบ่ล้มก็บ่ล้มกกไม้ก็ดีๆอยู่แต่ว่าดัง
เออ
เฮ้อ
โอ้
ผมยิงนกอยู่หั่นยิงก็บ่ถือดอก
เอออย่าเอายางสติ๊กน่ะยิงพ่อทิศ
<laughs> เอาปืนล้ม
โอ้ปืนลม
แม่น
อืม
ปืนล้มเฮ็ดยิงปุ๊ก
อืมครับ
บ่ถือ
บ่ถึกได้ยินแต่เสียงบึ้ม
ห่วย แล่นบึ้มบึ้มสองเที่ยว่า ไฟแจ้งแย่งเบิ่งหยังก็บ่มีลมก็บ่ลม
อืม อืม
แล่นบาดนี่ห่วย3 กิโลว่ายังเศร้า
<laughs>
มาฮอดถนน ลาดยางพี่จังหันใจ
อืมนี่ประสบการณ์จริงครับผม
มันแบกแปลกเวลาเลยครับบึ้มบึ้มนี่ไฟแจ้งกงไม้ก็บ่หวั่นไหว
อืม
มันดังอยู่พื้นเออเออจังซี่
เสียงคือจั่งคน
เอาไม้อิหยังตีขวดจังซี่เออเออจัง
อื ม อืม ลมก็บ่มีเนาะ
บ่กกไม้ก็บ่หวั่นไหวบ่ติ่ง
อืม
แต่เสียงนั่นมัน ถ้าแม่นล้มน่ะแม่นเฮ้อ กกไม้ต้อง
อืม
ใบไม้โคปกเปกปกเปก
อืม
ไฟผมก็แจ้งๆบีบเบิ่งอันใดก็นิ่งเบิดแต่เสียงนี่ดัง
อืมแล่นเลยติบัด
ห่วย <laughs> สองดังเบิ่มเบิ่มสองเที่ยบีบเบิ่ง ไฟก็แจ้งจังซี่ก็ เงียบอยู่ห่วย แล่นเลยเหรอครับ ห่างจากถนนอย่าง2 กิโลไป สาวเดียว
<laughs>
เจ้ามาหอดจะทำไหน
ขนาดบ่เห็นโตเด้นี่ปานนั้นว่า
บ่ไปยักเที่ยครับ
ปานนั้นว่าเพิ่นว่าให้ผู้ตายโทรมาหา <laughs> กันหาก็เจ้าโทรมาจังได๋
มาสอบถามเว้าก็ฟังว่า โอ้ยเจ้าของน้องเพิ่นสิไปป้ามืออื่นนี่โว้ย
โอ้ย
มันก็ของแม่นว่าซั่น
เพิ่นละว่าเป็นงูใหญ่พุ่นเพิ่นเดาไป
ว่ามันงูใหญ่ตีหางมาครับ
อื
บึ้ม
ม
บึ้มคือจังมันฟาด เพิ่นสิไปป่ามื้ออื่นเหรอเจ้าของหนองเสีย โอ้ย ซื้อไปซื้อหนองเสีย
เออ มันเป็นตาย้านบ่ ถ้าซื้อก็เป็นตาย้าน
บ่ไปอีกจักเที่ย
<laughs>
โอ้โห นกหลายคักอยู่ หนู
หนูก็หลาย นกก็หลายบ่
บ่ไป มื้อนั้นเพิ่นเกิดไปผู้เดียวสิเด้ คิดว่าอันสิเอายิงหนูจักโตมากินแลงกันหน้า
สรุปว่าแล่นป่าขาด
โอ้ย เข็ดบัดนี้
ห้องน้ำของเฮานะครับ ก็ได้ 90% แล้วครับผม ใกล้สิแล้วแล้วนะครับผม ฉาบแล้วแล้วนะครับ ทั้งนอกทั้งในนะครับผม เฮ็ดแบบบ้านๆ นะครับผม บ่ได้ใช้นะครับผม กะเอาไว้ถ้าปลดทุกข์นะครับผม บ่ได้เอาไว้ถ้านอนนะครับผม เฮ็ดส่ำนี้กะใช้งานได้คือกันครับผม แต่ว่ากะตรงตามมาตรฐานการเฮ็ดอยู่ครับผม ก่อสร้างนะครับ บ่ว่าเฮ็ดแบบว่าสุกเอาเผากินนะครับผม กะเฮ็ดละเอียดเติบอยู่นะครับผม สำหรับการเฮ็ดโบกส้วมนะครับ รอบข้างของโบกส้วมนี่ พวกผมเอาแกลบใส่ตัวครับ อันนี้ครับ แกลบเห็นบ่ครับนี่ แกลบสะอยู่นี่ ข้างบ่แม่นข้างหม่องนี้อย่างเดียวนะครับ คือว่าใต้ดินลงไปนี่ครับ ใต้ดินตรงนี้ นี่ ข้างๆ นี่ครับ เฮาขุดรอบข้างนี่ให้มันกว้างออกครับ ให้มันกว้างออกแล้วก็เอาแกลบใส่ครับผม ผมใส่ก็หกกระสอบนะครับ ใส่ลงไปหกกระสอบ แล้วก็พอใส่ได้เสมอกับพื้นดิน พื้นดินที่เฮายืนอยู่นี่นะครับ พอเสมอปุ๊บนะครับ ก็ไปเอาดินจากหม่องอื่นมาถมให้มันสูงขึ้นอีกครับผม นี่เห็นบ่ ให้มันสูงขึ้นอีก เพื่อหยังครับ เพื่อว่าเวลาฝนตกมานี่ บ่ให้น้ำมันอึ่นครับผม ให้น้ำมันไหลออก คือว่าเฮ็ดให้มันเป็นตัวบังคับให้น้ำมันไหลออกนะครับผม ไหลออก บ่ให้ไหลเข้าไปในทางโบกส้วมนะครับ ให้มันไหลออกนอกนะครับผม เฮ็ดมันเป็นเนินไว้ เฮ็ดเป็นเนินไว้นะครับผม ให้มันไหลออกนะครับ นี่ครับ เทคนิควิธีการนะครับ เฮ็ดให้โบกส้วมของเฮาบ่เต็มไวนะครับผม อันนี้คือเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยมาฝากพี่ฝากน้องนะครับผม เอาแกลบใส่นะครับผม รอบข้างนะครับ มาเบิ่งข้างในกันครับผม บัดนี้ข้างในห้องน้ำนะครับ ที่บอกว่าฉาบแล้วนะครับ ก่อนเข้าห้องน้ำนะครับ อันประตูนี่สิมีแนวปิดข้างนอกแบบนี้นะครับ กันหยังติ กันประตูของเฮานะครับ มันถืกลมตีลมพัดนะครับ ตัวนี้เป็นตัวล็อกครับนี่ ล็อกไว้ เห็นบ่ คันบ่มีนี่มันสามารถเปิดออกได้ง่าย เวลาลมมาพัดนี่มันสิกระแทกตึมตั้มตึมตั้มนะครับผม คันเฮาเอานี่ล็อกไว้นะครับ มันก็อยู่แบบนี้นะครับ นี่ครับผม อยู่แบบนี้นะครับ เปิดออกเบิ้งครับ เต้นนี่ครับผม เฮ็ดแบบบ้านๆนะครับ ฉาบกะฉาบหยาบๆไว้บ่ได้เอาแบบว่าขัดมันนะครับ ส่ำนี้ก็พอใช้แล้วครับผม พื้นก็อย่างที่บอกนะครับเฮ็ดให้มันเอียงนะครับ ให้มันเอียงไปทางน้ำมัน น้ำสิออกครับผมพุ่นท่อน้ำออกอยู่ทางพุ่นให้มันเอียงลงไปทางพุ่นครับให้มันต่ำทางพุ่นให้มันสูงทางประตูนะครับผม นี่ครับเป็น โถส้วมครับผม โถส้วม ก็เหลือ อันติดตั้งก๊อกน้ำครับผม ติดตั้งก๊อกน้ำ แค่นี้ก็ใช้งานได้แล้วนะครับผมติดตั้งก๊อกน้ำเอาถังน้ำมาใส่นะครับ แค่นี้ก็ใช้งานได้แล้วนะครับผม มาเบิ่งหลังคาครับผม มุมบนมุมบนครับผมมุมบน นี่ครับ เฮ็ดแบบบ้านๆเลยครับผมแบบบ้านๆแบบ ง่ายๆสไตล์ บ้านทงเลยครับผม ใช้งานได้ครับผมเน้นใช้ประโยชน์ได้นะครับ บ่ได้เน้นสวยงามนะครับแต่ว่าเน้นใช้ประโยชน์ได้นะครับผม โอเคนะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ เอาเคล็ดลับดีๆมาฝากพี่ฝากน้องส่ำนี้ก่อนครับนะครับผม จังใดก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามไว้นำนะครับผมขอบพระคุณหลายๆครับผมที่ติดตามรับชมครับผมสวัสดีครับ